So you and I are healing. My head just in this spinning. Undying trust for the man who stands before you. Go on ahead and take it. Tough guy existence breaking down. My head is swimming in a sound unlike I ever know. Time and time again, you play the bashful role, looking for a reason I didn't call you. Try to laugh about it, say how much you care. Just don't like the fact that I'm not there. Hold on for listening. Don't look at me that way. Bit by bit, you are saying how I feel. I've always been outspoken. Try to.
ไอ้โป่งถามอะไรหน่อยดิแกว่าที่ตลกข้อถาตีหัวกันเนี่ยแกว่าเขาเจ็บไหม
อ๋อ พี่ลูกคนเจ็บไหมครับ
อ๋อเจ็บจ้า
แสดงว่าตลกก็ต้องเจ็บครับ
เออดีว้า สวยงามไม่น่าเดินมาให้แกตีหัวเลยโอ้โห อ้าวเฮ้ยพิษวันนี้แกลางานไปเล่นงานแซยิกอาม่าเพื่อนแกไม่ใช่เหรอวะ
โหก็อาม่าแกสิครับหัวเราะจนฟันปลอมร่วงลงคอต้องพาไปโรงพยาบาลเนี่ย
สงสัยหัวเราะแรงจัดเลย เอางี้ งั้นฉันขอยืมกีตาร์แล้วกันจะไปหัดเล่นบ้างเผื่อจะได้ไปร้องเพลงจีบสาวๆเฮ้ยแกว่าหน้าตาอย่างฉันเนี่ยจะร้องเพลงอะไรดีวะ
เพลงนี้ครับกำลังดังเลยพี่
เพลงอะไร
ไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบไป ไปกับพี่แล้วสบายสบายเดี๋ยวพี่พาไปกิน
ตับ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 สุดยอดตับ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  คือถ้าร้องเพลงนี้สาวๆก็กระโดดถีบฉันพอดี บ้าวะเนี่ย
มันกำลังดัง
ดังกันหนูหูไม่เอาหรอก
เอ้าคุณนี่เป็นไรครับดูเครียด
ก็ที่โรงเรียนมิกอะครับเขาไปหาเงินช่วยเหลือเด็กชาวเขาแต่มิกไม่รู้จะหาเงินที่ไหนได้เยอะครับ
เอางี้ครับไม่ยากเลยครับแล้วก็งัดตู้ ATM หน้าร้านสิครับ
เอางี้ครับ พี่ลูกโป่งประเดิมเองครับ
โอ้ย นี่
นี่พี่ลูกโป่งทำบุญทั้ง500เลยครับ
ทอน499ครับ
โอ้ยนะครับ
เงินเดือนพี่เหลืออยู่แค่นี้ครับมีน้อยให้น้อยนะครับ
ดูป๋าคนากล
ไหนพี่เท่าไหร่
5 บาท แป๊บนึงเดี๋ยวขอบุษบาก่อน
อันนี้
จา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 ลี
เอาอธิษฐานทีนึง
สาธุสาธุขอให้สุขสวัสดิ์พิพัฒน์มงคลสมบูรณ์พูนผลด้วยลาภยศสรรเสริญที่งานการกลางสิ่งไหนเกิดมั่งเกิดผลด้วยจากตุลพิษพมรชัยขอให้เจริญด้วยทางสาธารณะ
นี่ทำ5 บาทอธิษฐาน50,000นะ
แหมนี่ยังไม่ขอให้มั่งมีสีสุขเลยเนี่ย
ไม่ต้องแล้วหยอดหยอดครับหยอด
หยอดนะจะ
เอางี้ดีไหมครับวันนี้ผมว่างเนี่ยเดี๋ยวเราไปเล่นกีตาร์ร้องเพลงของเงินบริจาคกัน
โอ้โหนี่หัวเขายอดขมองอิ่มของพี่ ดีเลยเดี๋ยวฉันร้องเพลงเองเผื่อกูก็ผ่านมากินกาแฟเห็นแววในการเป็นนักร้องจับเซ็นสัญญาเข้าค่ายแก้มหมี
แก้มหมี
ผมว่าไปดีกว่าครับคุณพี่ครับแล้วอยู่มันจะตลกกันมากกว่านี้เลย
ทำไมตาขวามันกระตุกวะ มันจะมีรางร้าย
อยู่คนเดียวกับตอนเย็นๆแล้วก็ไม่เห็นว่าจะต้องมีใครใครมาเคียงข้างอยู่ลำพังกับความอ้างว่างนั่งมองดูแสงลำไหลของดวงตะวันจนลับไป เมื่อมองจันทร์ลอยขึ้น ต้องตั้งเรื่องเลยนะครับ
โอ้โหนี่เขี้ยวพี่เบิร์ดหรือเขี้ยวหมาครับ
แล้วกัดคอเลย
โอ้ยพี่สกลครับอย่างนี้จะรอดไหมครับเนี่ย
อ้าวตุ้ยเลยครับ
สวัสดีครับ
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อหาเงินแล้วบริจาคไปช่วยเหลือเด็กชาวเขาอะครับ
โอ้โหงั้นเดี๋ยวน้าตุ้ยประเดิมไปก่อนเลยเมื่อกี้ได้รับตังค์ทอนมัน100 บาทพอดี
พ่อพระแห่งวงการเลยสุดยอดเลยครับอย่างนี้นะต้องจัดเพลงให้คนใจบุญอย่างคุณตุ้ยสักเพลงแล้วล่ะครับพร้อมนะครับ3 4ช่าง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 น้อง ช่างมาแล้วโตไม่เบาจมูกยาวๆเลยว่ามีเกี่ยวกัน มีหูมีตาหางยาว
นี่
ทำไมดอกสุดท้ายเน้นนะครับคุณตุ้ย
ก็แกร้องเพลงอะไรเอาเงินคืนเลย ร้องอย่างนี้มันจะไปเรียกคนได้ยังไง มันต้องมีแบบพิธีกรเรียกคนเข้ามา
คุณตุ้ยเหรอ
นี่จับให้
ได้
อ้าวสองมือรู้กระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามานะครับคนมีของอย่าร้องทักผู้หญิงรู้จักผู้ชายรู้จักอับดุลเอ้ย
โอ้โหนะตุ้ยครับนี่มีใครมาช่วยเรียกคนมาบริจาคครับไม่ได้เล่นปากี
อาถกก็จะตุ้ยดูมาเขามีวิธีนี้คนมาเยอะแยะเลย
โอ้ พี่สกลครับว่าเราร้องเพลงเรียกคนดีกว่าครับ
จัดไป
เฮ้ยเอาเพลงนี้กว่าฉันอยากฟังอ่ะ
เพลงอะไรครับ
ของปั๊บโปเตโต้เธอยังเธอยังเธอ
โอเค
เดี๋ยวครับ รู้โป่งว่าร้องธรรมดามันคนบริจาคน้อยปกติไปร้องเพลงของโปเตโต้เวอร์ชันติ๊กชิโร่ดีกว่าครับ
กล้าขอก็กล้าให้ พร้อมนะ3 4บวกกันได้7ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
โอเค3 4เท่าไหร่นะ เจ็บ พร้อมไอชิโร่นะครับผม แบงค์อะ เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่า เธอยังจำเรื่องเราในวันวานได้หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
เชิญครับ
ยังอีกลึงลุกลิกลุกเลยบ้า ไอ้โต้แค่นี้ฉันก็แย่แล้วเนี่ย
แล้วงี้คนจะมาบริจาคไหมเนี่ย
อะไร สองคนนี้กำลังเดินมาคนขวาคนขวา
ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง
มีสิ่งดีๆจะมอบให้นะครับ
เธอคือดวงใจ ของฉัน ฉันจะมีแค่เธอ ฉันจะทำให้เธอไม่เสียใจ
ร้องเพลงให้ใคร
ให้น้องตลอดไป จากนี้
ร้องเพลงอะไร
เธอคือดวงใจ ฉันจะดูแลเธอ ไปอย่างนี้
เด็กกู
อะ
เด็กกู
ขอดูแลเด็กเป๊ะ เด็กใครนะ
เด็กกู
อีกแล้วเหรอ
ใช่
สัญญา ฉันจะ
ไหวจริงๆเลยมึง ว่าไงคุณรักวงดนตรีดังๆที่ผมไม่หามาให้อ่ะหาได้ไหม
พี่เบิร์ดดังพอปะครับ
ถ้าเป็นพี่เบิร์ดผมก็โอเค
คุณรักครับพี่เบิร์ดมาแล้วครับ
สวัสดีครับ พี่เบิร์ดมาแล้วครับ ผมนี่แหละครับ เบิร์ดบางบ่อ Loving you too much so much very much right now ไม่รู้ว่าใจเธอจะไม่ถึงยา
ขอเชิญต้อนรับพี่เบิร์ดได้เลยครับ
ตามคนที่เคย
Get back, give me some grease. You got it, I want it. Wow, baby, so sweet. Jet black hair, leather on fire. You make me flip, baby. Wow, every time. Now you don't give a damn, you're just a freak with a man. Sure, let me know.